สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนใบเตยครับ เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆนะครับ เนื้อแป้งเนี่ยมีความเหนียวนุ่มหนึบรสชาติหวานมันหอมใบเตย แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวแทรกอยู่ด้วยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานจะต้องถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเราจะทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับ เรานำใบเตยหั่นเป็นท่อน ห้าสิบ กรัม มาปั่นรวมกับน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นเราก็นำมาคั้นด้วยผ้าขาวบางนะครับ เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งข้าวเหนียว สองร้อยห้าสิบ กรัม แป้งเท้ายายม่อม สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อย กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อย กรัม กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เนื้อมะพร้าวอ่อน สามร้อย กรัม แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำแป้งข้าวเหนียวใส่ลงในอ่างผสม ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อม เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำใบเตยเข้มข้นครับ จากนั้นเราก็ขยำน้ำใบเตยกับน้ำตาลปี๊บให้ละลายเข้ากันก่อนครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ daddy จะใช้ตะกร้อตีแป้งมาช่วยตีนะครับ ส่วนผสมจะได้ละลายเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ พอเราได้เนื้อแป้งที่เป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ จากนั้นเราก็คนน้ำแป้งกับเนื้อมะพร้าวอ่อนให้เข้ากันครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำแป้งบ้าบิ่นใบเตยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมาพักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อให้แป้งเซตตัวครับ พอเราพักแป้งครบ สามสิบ นาทีเราก็จะนำแป้งมาคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำกระทะเทฟลอนมาตั้งไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็ตักแป้งบ้าบิ่นแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ daddy จะใส่ลงไปประมาณ สาม กระบวยนะครับ ก็จะได้แป้งที่มีความหนากำลังดีเลยนะครับจากนั้นเรารอให้แป้งเซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมแป้งเนี่ยให้มันเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามานะครับ ให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็เขี่ยแป้งให้มันเรียบเสมอกันครับ จากนั้นเรารอให้แป้งเซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองใช้ไม้พายเนี่ยวนรอบๆนะครับ ถ้าแป้งหลุดออกจากกระทะแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็กลิ้งไปกลิ้งมาให้มันแป้งมันหลุดจากกระทะก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กลับด้านครับ เราจะนาบบนกระทะเทฟลอนด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กลับไปกลับมาจนแป้งด้านนอกเนี่ยมีสีน้ำตาลเกรียมๆอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งเนี่ยไปผึ่งบนตะแกรงนะครับ ตัวแป้งจะได้เย็นเร็วขึ้น แล้วก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในครับ พอเราผึ่งแป้งบนตะแกรงจนเย็นลงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งมาตัดเป็นชิ้นครับ วันนี้ daddy จะตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับพิซซ่าเลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยจะมีความหนากำลังดีเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้หนามากกว่านี้เราก็เพิ่มแป้งตอนที่เราไปนาบบนกระทะให้มันมีความหนาขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ ทานตอนอุ่นๆเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ เนื้อแป้งจะมีความเหนียวนุ่มหนึบ รสชาติหวานมันหอมนะครับ มีความหอมของใบเตยเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวกรุบๆให้เคี้ยวด้วยนะครับ เป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่าย แล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ เราก็ได้ขนมบ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อนอร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ